สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Hashtag Tag Tag อี พี ที่ เจ็ดร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เมื่อวานมีข่าวที่น่าสนใจทางธุรกิจอยู่ข่าวหนึ่งค่ะ เรื่องราวของคุณต๊อบวัยรุ่นพันล้านที่ก่อตั้งบริษัทเถ้าแก่น้อย แบรนด์สาหร่ายอบกรอบชื่อดังที่ทุกคนต้องรู้จัก เรื่องก็คือคุณต๊อบเนี่ยถูกสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ หรือกลต.ชี้ว่าการซื้อขายหุ้นของเถ้าแก่น้อยเข้าข่ายการซื้อหุ้นแบบอาศัยข้อมูลภายในหรือว่า Insider Trading เพื่อแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตนให้กับการซื้อขายหุ้นค่ะ แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงวันนี้เรามาสรุปสั้นๆให้ฟังใน Hashtag เถ้าแก่น้อยค่ะ ทุกคนคงรู้จักแบรนด์สาหร่ายเถ้าแก่น้อยกันดี เพราะว่าเป็นสาหร่ายที่มีขายทั่วไปตามร้านสะดวกซื้อเนาะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้เถ้าแก่น้อยเขาทำการบุกตลาดจีนด้วยนะคะ ปีที่แล้วสามารถทำยอดจากตลาดจีนได้ถึง หนึ่งพัน ล้านบาท ก็เป็นแบรนด์ที่ดูมีอนาคตเอาเรื่องค่ะ โดยชื่อจริงๆของบริษัทสาหร่ายเถ้าแก่น้อยเนี่ยคือบริษัทเถ้าแก่น้อย Food and Marketing จำกัดมหาชน การมีคำว่ามหาชนต่อท้ายเป็นการบ่งบอกว่าบริษัทนั้นเปิดขายหุ้นให้คนทั่วไปสามารถเข้าซื้อขายหุ้นได้ค่ะ เรามาทำความเข้าใจกับคำว่าหุ้นแบบง่ายๆกัน สมมุติว่าเราทำธุรกิจอย่างหนึ่งเราก่อตั้งบริษัทขึ้นมาบริษัทหนึ่งเงินที่จะเอามาลงทุนเนี่ยก็คือเงินของเราเองเนาะ แต่ถ้าสมมุติว่าบริษัทมันไปได้สวยเราอยากลงทุนต่อแต่เราไม่มีเงินเราจะทำยังไงล่ะ เรามีตัวเลือกอยู่สองตัวค่ะ อย่างแรกก็คือไปกู้เงินกับทางธนาคาร ซึ่งจะได้เยอะหรือได้น้อยก็ขึ้นอยู่กับขนาดของบริษัทผลกำไรแต่ละปี แล้วก็ไม่การันตีด้วยว่าธนาคารจะปล่อยกู้ในวงเงินที่เราอยากได้ หรือเขาอาจจะปล่อยกู้ให้แต่แบบดอกเบี้ยทะลุทะลวงโหดมาก มันก็เลยมีวิธีที่สองค่ะ คือเราเนี่ยจะเอาบริษัทไปจดทะเบียนเป็นบริษัทมหาชนนะคะ ก็คือเหมือนการที่เราเอาบริษัทไปแบ่งขายอะปกติถ้าเราถือหุ้นคนเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เวลาเราทำกำไรมา เราก็จะได้กำไรคนเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เวลาเราขาดทุนเราก็จะขาดทุนคนเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน และเงินลงทุนก็จะมีเงินลงทุนของเราคนเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน แต่ถ้าเราเอาบริษัทของเราไปแบ่งขายเป็นหุ้นๆเนี่ย เราสามารถตั้งราคาหุ้นให้กับคนที่มาซื้อได้นะคะ ถ้าบริษัทของเราดูมีความน่าเชื่อถือทำกำไรมาตลอดหลายปี ดูขายดีคนอื่นก็อยากมาซื้อหุ้นอยากมาลงทุนกับเราค่ะ เพราะว่าผลตอบแทนที่เขาได้ไปคือกำไรจากการซื้อขายหุ้นให้คนอื่น แล้วก็เงินปันผลแต่ละปีเนาะ ยกตัวอย่างง่ายๆค่ะ After You ร้านขนมหวานชื่อดังที่ดูขายดีมากๆ ตอนแรกเขาก็ไม่ใช่บริษัทมหาชนนะคะ เขาเป็นบริษัทจำกัดธรรมดาเนี่ยแหละ ในตอนที่เขาเปิดร้านใหม่ๆ ทุกคนเห็นตลอดว่า After You อ่ะขายดีมาก คนต่อคิวกันเยอะมาก มีการขยายสาขาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ในวันที่ After You เปิดขายหุ้นวันแรกค่ะ ราคาหุ้นเนี่ยอยู่แค่ สี่จุดห้า บาท และขายแค่วันเดียวอ่ะราคาหุ้นมันพุ่งไป สิบสามจุดห้า บาท ก็คือเพิ่มขึ้นเป็น เก้า บาท กำไรบวกไป สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นแปลว่าถ้านักลงทุนสามารถซื้อหุ้นได้ในราคา สี่จุดห้า บาท แล้วเขาขายในราคา สิบสามจุดห้า บาท เขาจะได้กำไรทันทีภายในวันเดียว เก้า บาท โดยไม่ต้องทำอะไรเลย มันดูเหมือนจะน้อยใช่ปะ แต่เวลาเขาเปิดขายหุ้นเขาไม่ได้เปิดขายทีละร้อยหุ้นนะคะ เขาขายที ห หนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้านหุ้น ซึ่งถ้าใครซื้อหุ้นไปแค่พันหุ้นน่ะก็จะเท่ากับว่านั่งอยู่เฉยๆวันนั้นได้กำไรทันทีเลย เก้าพัน บาทนะแต่ว่าถ้าบริษัทของเราไม่ดังเป็นบริษัทเล็กๆเนี่ยเวลาเราเปิดขายหุ้นไปก็อาจจะไม่ได้มีใครเข้ามาซื้อค่ะถ้าไม่มีใครมาซื้อราคาหุ้นมันก็จะดิ่งลงนะข่าวสารของบริษัทเป็นสิ่งสำคัญที่มีผลต่อราคาหุ้นค่ะอย่างเช่นถ้าบริษัทกำไรดีมีรายงานผลประกอบการที่ดีราคาหุ้นก็จะพุ่งแต่ถ้าบริษัทมีข่าวเรื่องการทุจริตมีข่าวการปลดแรงงานออกเป็นจำนวนมากราคาหุ้นก็อาจจะร่วงได้ค่ะพูดได้ว่าข่าวสารเนี่ยเป็นชีวิตจิตใจของการซื้อขายหุ้นและกำหนดราคาหุ้นเลยทีเดียวยิ่งเรารู้ข่าวเร็วเท่าไหร่เรายิ่งมีโอกาสที่จะทำกำไรจากหุ้นตัวนั้นหรือหลีกเลี่ยงการขาดทุนจากหุ้นตัวนั้นๆได้ค่ะแล้วเรื่องที่มันเกิดขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นก็คือบริษัทเถ้าแก่น้อยมีการประชุมภายในย้ำว่าการประชุมภายในนะแถลงเรื่องผลการดำเนินงานในไตรมาสที่สามของปี สองห้าหกห้า ซึ่งบริษัทเถ้าแก่น้อยได้กำไรสุทธิสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดเก้าเจ็ด ล้านบาทเป็นจำนวนกำไรที่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะคะแล้วก็มีการจ่ายเงินปันผลรอบพิเศษสำหรับผลการดำเนินงานของไตรมาสนี้ด้วยสรุปง่ายๆก็คือมันเป็นการประชุมภายในที่บอกว่าไตรมาสที่แล้วอ่ะบริษัทเถ้าแก่น้อยทำกำไรได้เยอะมากแต่ก็ย้ำว่ามันเป็นการประชุมภายในนะคะข้อมูลนี้ยังไม่ได้มีการเปิดเผยต่อสาธารณชนค่ะหลังจากที่กรรมการบริษัทรู้เรื่องผลกำไรที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันทำให้มีกรรมการบริษัทสองคนคนแรกก็คือนายอิทธิพัฒน์หรือคุณต๊อบเถ้าแก่น้อยและคนที่สองคือนายณัฐชัดพงศ์เขาได้ไปบอกให้คนอื่นเนี่ยซื้อหุ้นเถ้าแก่น้อยในช่วงวันที่ห้าสิงหาถึงเก้าพฤศจิกายนสองห้าหกห้าโดยคุณต๊อบเถ้าแก่น้อยเนี่ยได้ให้คุณพนิดาเป็นคนซื้อหุ้นส่วนนายณัฐชัดพงศ์ได้ให้นางสาวธิติรัตน์และนายจักรพลสองคนนี้เป็นคนซื้อหุ้นนะคะก่อนที่เถ้าแก่น้อยจะมีการประกาศผลกำไรอย่างเป็นทางการในวันที่สิบพฤศจิกายนค่ะพูดง่ายๆก็คือกรรมการบริหารบริษัทสองคนนี้บอกให้คนรู้จักตัวเองอะไปซื้อหุ้นเถ้าแก่น้อยก่อนเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าผลกำไรไตรมาสเนี้ยมันดีมากๆราคาหุ้นมันจะขึ้นซึ่งมันไม่เป็นธรรมกับประชาชนทั่วไปที่เพิ่งทราบข่าวภายหลังเพราะว่าไม่มีโอกาสช้อนซื้อหุ้นในราคาที่ถูกเหมือนพวกกรรมการที่รู้อยู่แล้วว่าหุ้นตัวเองจะขึ้นก็เลยไปซื้อหุ้นในราคาที่ถูกก่อนนะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นตัวอย่างของความผิดที่เข้าข่ายการซื้อหุ้นโดยอาศัยข้อมูลภายใน Insider Trading ซึ่งเป็นการใช้ข้อมูลทางธุรกิจที่ยังไม่เปิดเผยต่อสาธารณะเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตนจากการซื้อขายหุ้นค่ะคำว่าข้อมูลภายในหมายถึงข้อมูลหรือเหตุการณ์สำคัญที่ยังไม่เปิดเผยต่อสาธารณชนซึ่งเป็นข้อมูลที่อาจส่งผลกระทบต่อราคาหุ้นได้อย่างเช่นข้อมูลผลการดำเนินงานหรือข้อมูลการควบรวมกิจการต่างๆความผิดที่ชัดเจนที่สุดและเป็นข้อห้ามที่สุดของข้อหาเนี้ยคือการที่กรรมการบริษัทเป็นคนซื้อขายหุ้นด้วยตัวเองแต่ว่าในเคสของคุณต๊อบเนี่ยมันไม่ได้เป็นการซื้อขายหุ้นด้วยตัวเองก็จริงค่ะแต่ว่ามีการเอาข้อมูลไปบอกคนอื่นซึ่งก็มีความผิดเช่นกันดังนั้นการที่คนในเนี่ยทราบข้อมูลก็ต้องระมัดระวังในการเผยแพร่ข้อมูลด้วยข้อมูลที่ยังไม่ประกาศอย่างเป็นทางการอาจจะเข้าข่ายความผิดได้นะในส่วนของการลงโทษค่ะกลต.มีอำนาจในการบังคับใช้กฎหมายสามช่องทางคือดำเนินการทางปกครองดำเนินการทางอาญาแล้วก็ดำเนินการทางแพ่งค่ะในเคสเนี่ยคุณต๊อบและตัวกรรมการที่บอกให้คนอื่นไปซื้อขายหุ้นน่ะถูกลงโทษให้ชดเชยเงินในจำนวนเท่ากับผลประโยชน์ที่พึงได้รับและชดใช้ค่าใช้จ่ายของกลต.
เนื่องจากการตรวจสอบการกระทำความผิด คุณต๊อบถูกปรับเป็นเงิน สิบเอ็ดจุดหก ล้านบาท คุณณัชชัดพงศ์ถูกปรับเป็นเงิน สองจุดเก้า ล้านค่ะ ส่วนความผิดทางปกครอง คุณต๊อบห้ามเป็นกรรมการบริษัทหรือเป็นผู้บริหารเป็นเวลา ยี่สิบ เดือน คุณณัชชัดพงศ์ถูกแบนเป็นเวลา สิบสี่ เดือน ส่วนอีก สาม คนที่เหลือค่ะ ที่เป็นคนเป็นตัวแทนในการซื้อหุ้นของกรรมการทั้งสอง ถูกปรับคนละ หกแสนสองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท แล้วก็ห้ามเป็นกรรมการบริษัท สิบสาม เดือน แล้วก็ เก้า เดือนนะ จากประกาศของกลต.ที่ออกมาค่ะ ทำให้คุณต๊อบเถ้าแก่น้อยต้องประกาศลาออกจากตำแหน่งผู้บริหารทันที ตั้งแต่เมื่อวานนี้ค่ะ ส่งผลทำให้เมื่อเช้าอ่ะหุ้นของเถ้าแก่น้อยตกลงมาลบ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็อย่างที่บอกว่าข่าวสารนะเป็นเรื่องสำคัญของการซื้อขายหุ้นมากๆค่ะ เถ้าแก่น้อยอ่ะเป็นแบรนด์ที่ปั้นตัวเองมาจากการขาย story คุณต๊อบ ความเก่งกาจของคุณต๊อบ ความเป็นวัยรุ่นพันล้านอะไรแบบเนี้ย หลายคนที่ลงทุนในหุ้นของเถ้าแก่น้อยเนี่ย เพราะเขาเชื่อในความสามารถของคุณต๊อบนะคะ คุณต๊อบก็เลยกลายเป็นเหมือน main หลักของเถ้าแก่น้อยไปเลย แต่พอคุณต๊อบต้องลาออกจากการเป็นประธานบริษัทอะนักลงทุนที่ซื้อเพราะเชื่อในตัวคุณต๊อบก็เลยทยอยกันขายหุ้นนะคะ จะเรียกได้ว่าเป็นข้อเสียของการปั้นแบรนด์ที่ยึด story ของคนคนหนึ่งเป็น iconic แค่คนเดียวก็ได้นะ พอคนคนนั้นไม่อยู่ก็คือความแข็งแรงของบริษัทในสายตานักลงทุนมันก็จะดูลดลงอะส่วนบริษัทเถ้าแก่น้อยวันนี้ออกมาแถลงว่ากำลังอยู่ในระหว่างรวบรวมข้อเท็จจริงจากทุกฝ่ายเพื่อดำเนินการตามกฎหมาย ย้ำว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ส่งผลกระทบต่อการดำเนินธุรกิจ และจะเร่งจัดสรรหาผู้บริหารคนใหม่เข้าดำรงตำแหน่งต่อค่ะ เรื่องราวก็ประมาณนี้ค่ะ จริงๆเราว่าเรื่องนี้ความน่าสนใจไม่ได้อยู่ที่เรื่องของการทำผิดกฎกลตอย่างเดียว แต่มีเรื่องของ business model เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แล้วทุกคนคิดยังไงบ้างคะ ใครคิดยังไงก็คอมเมนต์มาได้ข้างล่างเหมือนเดิมนะ และเหมือนเดิมค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปการสรุปดราม่าสรุปแฮชแท็กแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องเนมด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ช่องเนมเปิดระบบสมาชิกแล้วใครที่ชอบการทำคอนเทนต์ของเนมก็ donate กันเข้ามาได้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในแฮชแท็กหน้าค่ะบ๊ายบาย